สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพ และเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ ดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ จากภาพช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการหาร และเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากรูปภาพเราก็จะเห็นว่ามีรูปคุกกี้เนี่ยอยู่ สามสิบห้า ชิ้น แล้วเขาก็บอกจัดใส่กล่องกล่องละ สาม ชิ้น การสร้างโจทย์ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหรือว่าหารก็ตาม เราก็จะต้องมีส่วนประกอบใช่ไหมคะ ก็คือมีส่วนของสิ่งที่โจทย์บอก แล้วก็มีส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการหารนั้นนักเรียนต้องรู้ความหมายต้องจำความหมายได้ว่าการหารคือการจัดกลุ่มการแบ่งกลุ่มครั้งละเท่าเท่ากันนะคะ คุณครูก็เขียนเลย คุณแม่มีคุกกี้ สามสิบห้า ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ สาม ชิ้น ในส่วนบรรทัดแรกคือส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ คุณแม่จะจัดได้กี่กล่องและเหลือคุกกี้กี่ชิ้นนะคะ อยากรู้ว่าจะจัดได้ทั้งหมดกี่กล่องและเหลือลูกชิ้นกี่ลูกนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมีสองคำถามนะคะ อ่าเสร็จแล้วการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็ต้องเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ สามสิบห้า หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อันนี้เขาบอกว่าแอปเปิลผลละเก้าบาท จากรูปก็มีแอปเปิลผลละเก้าบาทเนาะ แล้วก็มีเงิน สี่สิบห้า บาท เราจะเขียนให้เป็น โจทย์การหารได้อย่างไรนะคะ นักเรียนคิดว่ามันมีตัวเลขสองตัวเลขเนาะ ก็คือเลขเก้ากับเลขสี่สิบห้า นักเรียนคิดว่าจะเอาจำนวนอะไรเป็นตัวตั้งดีหลักของโจทย์การหารของเรา โจทย์การหารที่เป็นตัวตั้งมันก็จะต้องเป็นตัวเลขที่มากหรือน้อยคะนักเรียน มันจะต้องเป็นตัวเลขที่มากก็คือ สี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าโจทย์การหารตัวตั้งเนี่ยคือจำนวนสมาชิกทั้งหมดใช่ไหมคะ มันก็จะต้องเป็นตัวเลขที่มาก ก็ต้องเป็น สี่สิบห้า นะคะอ่ามาดูตัวอย่างค่ะ คุณครูก็แต่งว่าโยกมีเงิน สี่สิบห้า บาท ซื้อแอปเปิลผลละ เก้า บาท เห็นไหมคะ จะสอดคล้องกับในรูปภาพที่เขากำหนดมาให้เลย อันนี้คือบรรทัดแรกคือส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ แล้วเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือหยกจะซื้อแอปเปิลได้กี่ผลนะคะ เราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ ตรงการเขียนสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อย่างสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยเขาบอกไปแล้วว่าซื้อแอปเปิลผลละ เก้า บาท เพื่อที่จะถามว่าซื้อแอปเปิลได้กี่ผล ไม่ใช่ว่าสิ่งที่โจทย์ถามนักเรียนจะมาถามอีกว่าโยกจะซื้อแอปเปิลผลละกี่บาทไม่ได้นะ ผลละกี่บาทเรารู้อยู่แล้วว่าผลละ เก้า บาทใช่ไหมคะ ที่โจทย์บอกเนาะ เราสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเราก็จะต้องถามจำนวนผลว่าเราจะซื้อได้กี่ผลนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ สี่สิบห้า หาร เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ สตรอเบอรี่ ห้าสิบ กิโลกรัม จัดใส่กล่องกล่องละ แปด กิโลกรัม เราจะสร้างให้เป็นโจทย์ปัญหาการหารนะคะ อันดับแรกนักเรียนอาจจะดูนิดนึง ถ้าเราสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการหารเนี่ย ไอ้โจทย์ข้อนี้ เราต้องเอา ห้าสิบ เป็นตัวตั้งเนาะ เพราะ ห้าสิบ เป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดมันจะต้องเป็นจำนวนมากเนาะ ห้าสิบ หาร แปด เนี่ย มันจะเป็นการหารที่ลงตัวไหมนะคะ ถ้าเป็นการหารที่ลงตัวในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะถามเพียงคำถามเดียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นการหารที่ไม่ลงตัวในส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะต้องถามถึงเศษด้วยว่าเศษที่เหลือมันจะเหลือเท่าไหร่นะคะ อ่าแต่งได้ว่าบอยมีสตรอเบอรี่ ห้าสิบ กิโลกรัม จัดใส่กล่องกล่องละ แปด กิโลกรัม อันนี้คือส่วนของสิ่งที่โจทย์บอกนะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะจัดได้กี่กล่องและเหลือสตรอเบอรี่กี่กิโลกรัม เพราะว่าเราดูแล้วว่า ห้าสิบ หาร แปด เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่หาผลลัพธ์แล้วเหลือเศษนั่นเองค่ะ เราก็เลยมีสองคำถามด้วย จัดแล้วจะเหลือสตรอเบอรี่กี่กิโลกรัมนะคะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ ห้าสิบ หาร แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาก็จะต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถามนะคะนอกจากนี้โจทย์ปัญหาที่สร้างก็จะต้องมีความเป็นไปได้ด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเราหน้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ นักเรียนดูนะคะเขาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากภาพและเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเขาก็จะมีรูปภาพมาให้แล้วก็มีคำอธิบายประกอบด้วยนะคะพวกเรามีหกคนมีลูกโป่งสิบแปดลูกนะคะเราจะแต่งเราจะสร้างให้เป็นโจทย์ปัญหาการหารได้อย่างไรโจทย์ปัญหาการหารก็คือการจัดกลุ่มการแบ่งกลุ่มครั้งละเท่าเท่ากันนะคะอ่าทีนี้เราก็ต้องมาสังเกตซิว่าระหว่างหกกับแปดเนี่ยเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งล่ะ ตัวตั้งของโจทย์ปัญหาการหารเนี่ยมันจะต้องเป็นจำนวนมากเพราะมันจะต้องเป็นจำนวนสมาชิกทั้งหมดก็คืออะไรคะ คือสิบแปดนะคะเราจะต้องเอาสิบแปดเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยอะไร หารด้วยหกนะคะสิบแปดนี่คือจำนวนลูกโป่งทั้งหมดหกก็คือจำนวน หกคนจำนวนเด็กทั้งหกคนคือพวกเรามีหกคนเนาะนักเรียนก็ลองเอาสิบแปดหารหกดูซิว่ามันเป็นการหารลงตัวไหมนะคะ อ่า สิบแปดหารหกอันดับแรกก็ต้องหาว่าหกหารอะไรได้สิบแปดใช่ไหมคะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สาม สิบแปดพอดีเลยเป็นการหารลงตัวดังนั้นเมื่อเป็นการหารลงตัวส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเราก็ถามเพียงคำถามเดียวเนาะไม่ต้องถามถึงเศษเพราะมันเป็นการหารที่ไม่มีเศษนะคะ อ่าอย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะคุณครูก็สร้างว่าคุณมีลูกโป่งสิบแปดลูก แบ่งให้เด็กหกคนคนละเท่าๆกันสังเกตนะคะโจทย์การหารเนาะมันจะมีคำว่า คนละเท่าๆกันด้วยมันจะมีคำว่าเท่าๆกันค่ะนักเรียนเราก็ เขียนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยนะคะว่าเด็กเด็กจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกนะคะอ่าอ่านใหม่อีกรอบนะคะคุณมีลูกโป่งสิบแปดลูก แบ่งให้เด็ก หกคนคนละเท่าๆกัน เด็กๆจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูกนะคะสังเกตการหารนะคะมันจะมักจะมีคำว่าคนละเท่าๆกันแบ่งให้ครั้งละเท่าๆกันนะคะ จากนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยค่ะ สิบแปดหารหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะเราไม่ต้องหาคำตอบเพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าให้เราสร้างโจทย์ปัญหาการหารและเขียนประโยคสัญลักษณ์เท่านั้นเราก็ไม่ต้องหาคำตอบค่ะ ต่อไปหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ จากรูปภาพเขาบอกว่ามีช็อกโกแลต สามสิบ ชิ้น จัดใส่จาน ห้า จาน นี่มีจานไว้ด้วย ห้า จานนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการหารอย่างไรอ่ะ อันดับแรกนักเรียน ต้องดูซิเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง ก็ต้องเอาจำนวนมากเนาะ ก็คือมีช็อกโกแลต สามสิบ ชิ้น เอา สามสิบ หาร ห้า นักเรียนลองหารกันดูซิ เป็นการหารลงตัวไหม สามสิบ หาร ห้า อันดับแรกก็ต้องหาว่า ห้า คูณอะไรได้ สามสิบ เนาะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า หก สามสิบ พอดีเลย แสดงว่าเป็นการหารลงตัวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเราก็ถามคำถามเดียวนะคะ อ่า คุณครูก็สร้างว่าแก้วตามีช็อกโกแลต สามสิบ ชิ้นเลย แบ่งใส่จาน ห้า จานนะคะ แบ่งใส่จาน ห้า จาน จานละเท่าเท่ากัน นักเรียนสังเกตนะ เห็นไหม มันจะมีคำว่าเท่าเท่ากันด้วย จานละเท่าเท่ากัน กลุ่มละเท่าเท่ากัน นะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยว่าจะได้จานละกี่ชิ้นนะคะ มีจำนวนจานแล้วเนาะ เราก็ต้องถามจำนวนขนม จำนวนช็อกโกแลตที่อยู่ในจานว่าจะได้จานละกี่ชิ้นนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยค่ะ สามสิบ หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนอาจจะแต่ง โจทย์ปัญหาแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นนักเรียนอาจจะแต่งว่ามีช็อกโกแลต สามสิบ ชิ้นเลย ไม่ใช่ว่าเออไม่ต้องเติมแก้วตาก็ได้ เอามีช็อกโกแลต สามสิบ ชิ้น จัดใส่จาน ห้า จาน จานละเท่าๆกัน จะได้จานละกี่ชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องแต่งเหมือนคุณครูเป๊ะเลยนะคะ นักเรียนอาจจะปรับได้เนาะ ต่อมาหน้า สามสิบสอง นะคะ จากรูปเนาะ พวกเรามี สี่ คน อ่ะ สี่ คนหมายถึงเด็กนะ อ่า แล้วก็มีขนม สิบเอ็ด ชิ้น มีขนมอยู่ สิบเอ็ด ชิ้น แล้วนี่มีผู้ใหญ่คนนี้บอกว่าน่าจะมีขนมเหลือ แสดงว่ามันน่าจะเป็นการหารที่ไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เราลองดูซิ ใช่ไหม อ่า เอา สิบเอ็ด เป็นตัวตั้งอยู่แล้ว เพราะ สิบเอ็ด เป็นจำนวนมากเนาะ หารด้วย สี่ ใช่ไหมคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ไม่มีอะไรที่ สี่ คูณแล้วได้ สิบเอ็ด เลย แสดงเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ อ่า เราก็มาสร้างโจทย์ปัญหาซิ ครูมีขนม สิบเอ็ด ชิ้นอ่ะครูมีขนม สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ แบ่งให้เด็ก สี่ คน คนละเท่าๆกันด้วย เพราะว่าการหารมันเป็นการแบ่งครั้งละเท่าๆกันนะคะ จากนั้นส่วนของสิ่งที่โจทย์ถามเราก็ถามว่าจะได้คนละกี่ชิ้นนะ เด็กทั้งสี่คนเนี่ยจะได้คนละกี่ชิ้น และมันเป็นการหารที่ไม่ลงตัวก็คือมันมีเศษใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องถามจำนวนขนมที่เหลือด้วย และครูเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ สิบเอ็ด หาร สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆไม่ยากเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ